สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับเรื่องดีชาแนลวันนี้นะครับพามาอยู่ที่วัดภูพร้าวนะครับอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีความน่าสนใจก็คือมีอุโบสถเรืองแสงนะครับซึ่งเราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่วันนี้ครับคุณผู้ชมครับนอกจากมาดู อุโบสถเรืองแสงแล้วนะครับก็ยังมี โซนฝั่งซีกซ้ายเนาะนะครับก็จะมีต้นไม้นะครับที่น่าสนใจหลายอย่าง วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูต้นไม้ที่วัดภูพร้าวว่า จะมีต้นอะไรบ้างนะครับและมีความสวยงามมากน้อยเพียงไหนนะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับเป็นพื้นที่บริเวณข้างๆนะครับฝั่งด้านซ้ายมือนะครับถ้าหันหน้าก็หาตัวโบสถ์เนาะนะครับของโบสถ์นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับบริเวณนี้จะเป็นหินนะครับคุณผู้ชมครับหินแล้วก็มีดินลักษณะดินก็จะเป็นดินทรายนะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้ต่างๆนะครับ เกิดขึ้นอยู่หลายต้นเลยนะครับต้นไม้ นะครับมีต้นอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นซาดนะครับ นะครับหรือว่ายางเหียงนะครับต้นยางเหียง ครับเป็นต้นไม้พื้นถิ่นนะครับต้นนี้นะครับ ลักษณะของเขานะครับปกติแล้วเขาจะต้นตรงนะครับแต่ว่าต้นนี้นะครับอาจจะมีการเอ็นนะครับ ลำต้นเขาตั้งไม่ตรงตั้งแต่แรกนะครับเขาก็เลยเอ็นนะครับ นอกจากนี้ยังมีต้นไม้อื่นนะครับอันนี้ก็ยังเหียงนะครับต้นเหียง ครับแล้วก็หลวงพ่อน่าจะมีการนำ กล้วยไม้นะครับมาปลูกประดับนะครับเพิ่มความสวยงามนะครับ อันนี้เป็นต้นเต็งนะครับ ต้นเต็งนะครับป่าเต็งรังเนาะนะครับชื่อเต็งก็คือนี่แหละครับเจ้าของชื่อเต็งรังนะครับ ต้นเต็งเป็นอย่างนี้นะครับ ต้นเต็งนะครับ นุ่นก็เต็งนะครับใบนะครับมีสีเหลืองบ้างสีเขียวบ้างนะครับการที่เขามีทั้งสีเขียวสีเหลืองก็คือเขากำลังจะผลัดใบนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดู แล้งนะครับสังเกตดูนะครับบริเวณพื้นข้างล่างนะครับตามทางเดินที่หลวงพ่อท่านได้ทำพื้นที่ไว้นะครับสำหรับการเดินก็จะมีใบไม้ร่วงหล่นลงมาเยอะนะครับ นี่ครับ ต้นไม้อื่นนะครับอันนี้เป็นต้นกระบกนะครับคุณผู้ชม ต้นกระบกหรือต้นบักบกนะครับหรือว่าต้น พูนซับนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับบางต้นก็จะตรงนะครับอันนี้มันงอๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็ เป็นต้นยางเหียงเช่นกันนะครับยางเหียงหรือว่าต้นซาดนะครับ ก็จะมีต้นนี้แหละครับมีต้นเต็งต้น นะครับ ยางเหียงนะครับแล้วก็มีต้นบกนะครับซึ่งเป็นไม้พื้นถิ่นอีสานเลยนะครับ ป่านะครับแถวนี้ก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ ทนแล้งครับไม้เหล่านี้ทนแล้งมากๆนะครับ ท่านใดที่อยากจะปลูกต้นไม้นะครับแล้วไม่รู้จะปลูกต้นชนิดไหนนะครับดูต้นไม้ ในบริบทพื้นที่ของท่านว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับแล้วก็ สามารถเอาไปปลูกนะครับให้มันเกิดขึ้นได้นะครับ พอดีบางที่นะคุณผู้ชมดูใบไม้มันร่วงหล่นนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นต้นประดูนะครับ ประดูนี่เป็นประดูป่านะครับประดูป่าเคียงข้างมาด้วยต้นมะขาม นะครับ ประดูต้นนี้ก็เติบโตนะครับแล้วก็จะมีไม้เลื้อยนะครับ เลื้อยเกาะไปกับเขานะครับ มะขามนะครับแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นไทรเนาะ นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมไปไหว้พระพุทธรูปนะครับที่โบสถ์วัดภูพร้าวนี่นะครับ ไม่อยากจะเชื่อนะครับเดินฝ่าสาย ลมนะครับฝ่าแสงแดดอันร้อนนะครับพอเข้าไปที่โบสถ์ตรงนั้นครับ ลมพัดมานี่โอ้อย่างเย็นเลยนะครับคุณผู้ชม เนาะนะครับท่านใดอยากจะรู้นะครับมาดูด้วยตัวเองนะครับถ้ามาด้วย ตอนกลางคืนนะครับโดยเฉพาะคืนที่มีแสงจันทร์ส่องกระจ่างนี่นะครับ ยิ่งจะมีความสวยงามนะครับเพราะว่า พื้นที่นะครับวัดถูก จัดทำให้มีแสงสว่างเรืองรองนะครับ กระทบแสงจันทร์แสงไฟนี่ก็จะสวยนะครับ ครับเป็นสิ่งก่อสร้างเนาะนะครับ นะครับ ก็จะมีการปลูกไม้เฟื่องฟ้าด้วยนะครับมีประดับเฟื่องฟ้าด้วยนะครับ ดอกสีชมพูนะครับ นี่ครับ ก็จะต้นเป็นยางเหียงนี่แหละครับที่เยอะที่สุดนะครับ ยางเหียงกับต้นเต็งนะครับ เนี่ย ตรงนี้มีป้ายบอกด้วยนะครับ ต้นเต็งนะครับต้นเต็งนี่ วัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัดที่มีต้นไม้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเป็นเขตพื้นที่ป่า นะครับ ดูดีครับคุณผู้ชม นี่ครับ อันนี้ก็ต้นเต็งเช่นกันนะครับ ข้างๆกันก็จะเป็นต้นกระบกนะมีอยู่ 3-4 ชนิดนี่แหละนะครับที่เป็นหลักๆที่นี่นะครับเนี่ยดูต้นนี้ครับ เปลือกของเขานะครับจะหนานะครับแข็งนะครับคุณผู้ชมครับนี่ ผมเอานิ้วจับนี่ใช้แรงกดนี่นะครับไม่มีการเคลื่อนที่เลยนะครับ หนาแข็งนะครับ บางทีเขาก็โดนไฟไหม้โดนวัวโดนควายมาเบียดมาเสียดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าต้นเขานี่มีเปลือกหนานะครับเอาไว้ป้องกันตนเองนะครับ แต่เปลือกร่องเปลือกของเขานะครับก็ทำให้ต้นไม้เลื้อยนี่สามารถเกาะได้ดีเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ไม้เลื้อยเอารากมาเกาะนะครับก็ เนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะครับเกาะแน่นนะครับแน่นหนึบเลยนะครับ เนี่ยนะครับทางเดินนี่มีเป็นหินนะครับพื้นที่หินนะ แต่ต้นไม้ก็ชอบเกิดนะคุณผู้ชมนะครับชอบเกิดชอบอยู่นะครับเขาก็สามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับ เนี่ยต้นจันผานะครับจันผานี่ปกติแล้วมันก็อยู่กับผานี่แหละ นะครับฉะนั้นนะครับต้นจันผาจึงสามารถที่จะเกิดและเติบโตนะครับแม้ว่าจะไม่มีดินเนาะนะครับคุณผู้ชม เราก็ยังสามารถอยู่ได้อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ไม้ชนิดนี้นะครับ กลุ่มกระบองเพชรเนาะกลุ่มเดียวกันนะครับ ต้นอันนี้นะครับต้นอันนี้เนี่ยผมเห็นอยู่ใกล้ๆข้างๆโบสถ์ด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้จักชื่อนะ ว่าต้นอะไรนะครับท่านใดที่รู้ช่วย กรุณาให้ความรู้กับผมด้วยนะครับ ใบนี่มันคล้ายๆกับใบมะม่วงหิมพานต์นะแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นมะม่วงหิมพานต์จริงหรือเปล่า นะครับ แต่ต้นมันเนี่ยมันเหมือนไม่ใช่ต้นมะม่วงหิมพานต์แต่ใบมันเหมือนต้นมะม่วงหิมพานต์ ต้นมันออกจากโทนสีหม่นๆอมชมพูหน่อยนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มไม้เช่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับมองดีๆเหมือนกับพญานาคเลยนะ เป็นตอไม้นะครับปากนี่จะเหมือนกับปากนกด้วยบางทีจินตนาการไปเนาะแต่มีเหมือนกับลักษณะเป็นเขาหรือหูขึ้นมาสองข้างนะครับ เนี่ยมะกอกก็โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่ของดีเลยครับ ต้นมะกอก เนี่ย นะครับ ห้อยเยอะแยะเลยนะครับตำส้มตำดีนักแลนะครับรสชาติเปรี้ยวๆเอาไปทำ น้ำจิ้มนะครับ ใส่กับ พริกผงอะไรเงี้ยโอ้โห อร่อยอร่อยครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยมันเหมือนกับมะม่วงหิมพานต์นะ <laughs> ต้นนี้เนาะ นี่เช่นกันนะครับแต่ว่ามัน จะใช่ไหม ว่าแต่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่มะม่วงหิมพานต์หรอกอ่ะนะครับช่วยกรุณาผมด้วยนะครับ ผมพบที่วัดภูพร้าวนะครับอุบลนะครับวัดภูพร้าว หินนะครับโอ้ต้นนี้สู้ชีวิตมากครับคุณผู้ชม เป็นแบบพวกจำปานะนี่นะครับ ไม่ตายนะครับคุณผู้ชมครับไม่ตายยังเขียวๆอยู่ตรงนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเขาไม่มีใบแล้วนะครับเขาทิ้งใบเพื่อที่จะลดการคายน้ำนะครับ หลากหลายชนิดครับ เป็นแหล่งเก็บน้ำนะครับชั้นดีนะครับเก็บแล้วก็ปล่อยเอาไปใช้นะครับใช้หลักความสูงนะครับให้เกิด ประโยชน์นะครับ ที่สูงน้ำมันจะไหลที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับพอมันขึ้นสูงก็จะมีแรงดัน นะครับ นี่ครับโอ้มาชมมันก็ ดีครับคุณผู้ชมครับดีเลยนะครับ เห็นของสวยๆงามๆนะครับเปิดหูเปิดตานะครับท่านใดที่มาเที่ยวมาชมนะครับมาขอพรนะครับมา ทำจิตใจให้นะครับ สงบผ่องใสนะครับเป็นวัด ของชาวพุทธเรานะครับ นี่ก็เป็นต้นกระบอกนะครับกระบอกต้นนี้ทรงสวยนะครับ แผ่กิ่งแผ่ก้านออกมานะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ทาสีไว้นี่ครับ เป็นเรืองแสงได้นะนี่คุณผู้ชมจะตั้งกลางคืนเนาะ นะครับอันนี้ก็เป็น พระครูกมลภาวนากรนะครับศรีทน กะมะโลนะครับ สวยครับคุณผู้ชมครับเป็นวัดที่สะอาดสะอ้านนะผมยังไม่เห็นขยะเลยนะ ครับ เนี่ย ครับ ลักษณะของโบสถ์นะครับโบสถ์นี่นะครับตรงนี้ ข้างๆนี่จะเป็นลักษณะเปิดโล่งนะครับคุณผู้ชมครับเปิดโล่งเลยเข้าไปในเย็นมากนะครับ อยากให้ท่านลองดูนะครับลองมาเที่ยวชมดู นะครับ อันนี้เป็นต้นการะเวกนะครับ การะเวกนี่จะเป็นไม้ที่ ลักษณะเป็นไม้เลื้อยนะครับแล้วก็จะมีน้ำหนามด้วยนะ ระมัดระวังนะครับเนี่ย ครับการะเวกไม้เลื้อยเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับปลูกนี่ต้นเดียวนี่เลื้อยไปได้ไกลเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของมะขามนะครับ มะขามเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็ มีป้ายบอกด้วยนะครับ ต้นยางกราดยางสะแบงหรือต้นตาดนี่ครับ เป็นไม้ตระกูลยางนะครับ นี่ครับสวยงามครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยนี่เห็นไหมครับ ที่ว่ามีต้นไม้เยอะนะครับเพราะว่าที่นี่นี่เป็นโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ นี่ครับก็เลย ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะครับเรามาเราก็เห็นนะครับ ความสวยงามนะครับอำเภอสิรินธรนะครับก็มีเขื่อนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเขื่อนใหญ่นะเขื่อนสิรินธรนะครับ เป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับเบื้องต้นประมาณเท่านี้นะครับเนาะ10 นาทีกว่าๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะออกเดินทางต่อนะครับกลุ่มนู้นก็มีเนาะนะครับ จะพาคุณผู้ชมไปดูตรงนี้เป็นกลุ่มสุดท้าย ก่อนที่ผมจะปิดคลิปเนาะ กลุ่มนี้มีต้นไม้เยอะสวย <laughs> เสียดายครับกลัวมาแล้วเนี่ยไม่ได้เห็นทุกที่นะครับโอ้มีหมาด้วยครับ หมาเดินย่องย่องอยู่นู่นนะครับ เนี่ยครับกลุ่มต้นไม้ ดูดีมากเลยครับเขียวงามนะครับ มีที่นั่งโอ้โหนั่งเย็นๆผมจะนั่งสัก1 นาที บริเวณนี้เนาะเนี่ย นี่เป็นต้นสะเดานะครับมีป้ายบอกนะครับ สะเดา เป็นกลุ่มเลยนะครับกลุ่มบริเวณ ก้อนหินนะครับอันนี้เป็นต้นไทรเนาะต้นไทร นะครับประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับวัดภูพร้าวนะครับ มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ เนี่ยโบสถ์ตรงนี้เนาะ ชื่อวัดเต็มๆว่าวัดสิรินธรวรารามภูพร้าวนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ